สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ พี่หนิงจะพามาทำอะไร วันนี้เป็นวันหยุดของพี่หนิงเนาะพี่หนิงมาพาทำอีกแล้ว วันนี้พี่หนิงจะพามาปลูกหอม ใส่ตะกร้าโดยที่ไม่ต้องใช้ดินนะทุกคน เพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศเนาะก็อันไหน save ได้เราก็ save เพราะว่า ไปซื้อมาแต่ละทีเนี่ยไม่ใช่อะไรพี่หนิงกินไม่ทันแล้วมันเน่านะทุกคนซื้อต้นหอมมากินไม่ทันแล้วมันเหลืองมันเน่าไปหมดเลย แล้วก็ทำให้เราเสียเงินไปฟรีๆเนาะ ก็พี่หนิงก็เลยมาคิดไอเดียเออเรามาปลูกหอมในตะกร้า โดยที่ไม่ต้องใช้ดินแล้วก็เอาตั้งไว้ในครัวของเราเวลาเราจะใช้เราก็ตัดมาทีละใบสองใบอย่างนี้ดีกว่าเนาะทุกคนเนาะมันก็จะประหยัดเงินเราได้นะจ๊ะทุกคนพี่หนิงก็ซื้ออ่าหัวหอมมาจากร้านจีนเนาะหัวหอมกินเรานี่แหละหัวหอมแดงนะทุกคน พี่หนิงก็จะมาปอกเปลือกแล้วพี่หนิงก็จะตัด พี่หนิงก็มีตะกร้า นี่ตะกร้าขนมจีนทุกคน ตะกร้าแบบนี้เนาะ ก็ใบไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ปลูกได้ต้นหอมประมาณ <laughs> ห้าหกต้นนะทุกคน ก็แล้วพี่หนิงก็จะมีกระปุกเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วเนาะ เอาไว้ใส่น้ำเนี่ยพี่หนิงก็จะเอาน้ำใส่ให้ถึงตูดตะกร้านะทุกคน ถึงตูดตะกร้าแล้วก็เราก็เอาหอมใส่ตั้งไว้แค่นั้นเอง มันก็จะโป่งขึ้นมาแล้วให้เราเด็ดกินทีละสองสามต้นอย่างเงี้ยทุกคนคือมันมันเป็นไอเดียที่ดีเนาะพี่หนิงก็เห็นเขาทำกันนะคะ แล้วเราอยู่ต่างประเทศอะสมควรทำมากๆเลย แต่พี่หนิงอะหาอ่า ต้นไอเนี้ย กำลังหาต้นตั้งโอที่จะเอามาทำแบบนี้เหมือนกันเนาะต้นผักชีอะไรเงี้ยพี่หนิงก็จะจะมาทำโอเคคลิปนี้เดี๋ยวพี่หนิงจะจะทำเนาะทุกคนให้ทุกคนดู พี่หนิงก็จะปอกหอม ปอกหอมแล้วก็ ตัดหัวมันนะทุกคน <laughs> ตัดตรงเนี้ยเอาไว้ให้ยอด หอมมันโผล่ขึ้นเนาะปอกเปลือกเขาออก เปลือกที่มันเขาร่อนๆเนี่ย พี่หนิงก็จะเลือกเอาหัวเล็กๆนะทุกคน เพราะว่าหัวหอมที่เนี่ยรู้สึกจะมีแต่หัวใหญ่ๆแล้วเราก็เลือกเอาหัวเล็กๆปลูก หัวใหญ่เราก็เอาไว้ใส่ยำใส่ตำพริกแกงอะไรอย่างเงี้ย ปอก โอเค ตัดอันเน่าๆไปปลายๆนี่ก็ออกซะหน่อยหนึ่ง โอเคก็จะประมาณนี้ พี่หนิงก็จะใส่ตั้ง บางคนเขาก็เจาะตูดตะกร้านะทุกคนแต่แต่พี่หนิงจะไม่เจาะหรอกพี่หนิงจะจะตั้งแบบนี้แหละ แต่เขาก็ขึ้นเวลาเขาออกรากแล้วเขาก็จะโผล่ไปเขาก็จะตั้งตัวของเขาเองเนาะก็จะตั้งแบบนี้เลย แล้วก็แช่น้ำไว้เนาะทุกคน โอเค พี่หนิงก็จะตัด ให้เต็มตะกร้านะทุกคนเนาะแล้วก็จะเอาน้ำใส่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเขาแตกยอดนะทุกคนว่า จะงามไหมเนาะยอดหอมที่ไม่ได้ปลูกด้วยดินเนาะปลูกด้วยน้ำ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันอีกนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้พี่หนิงก็ตัดหัวหอมเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวพี่หนิงจะเอาน้ำใส่ กระปุกอันนี้นะคะ เปิดน้ำธรรมดานี่แหละทุกคนใส่ ตอนนี้พี่หนิงก็เอาน้ำใส่ กระปุกนี้แล้วเนาะ เพื่อที่จะเอา ตะกร้าหอมที่พี่หนิงตัดใส่ไว้เนี่ยแช่ไว้นะทุกคน เราไม่ต้องรดน้ำเลยเนาะ เพราะเขาแช่น้ำอยู่ แต่เราต้องให้ถึง ใส่น้ำให้ถึงหัวหอมเนาะทุกคนเนาะ แช่ไว้ น้ำไม่ต้องท่วมเยอะเนาะ ท่วมพอท่วมกดตูดตูดหอมนิดนิดหน่อยหน่อยแค่นั้นเองทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะจะงอกขึ้นมาเอง เนี่ยจ้ะ เนี่ยแค่เนี้ยพี่หนิงคิดว่าพอกินแล้วนะ ถ้าถ้าพูดถึงว่าเขาขึ้นเนาะ ต้นไหนที่ที่เขาไม่แตกไม่ขึ้น เดี๋ยวพี่หนิงก็จะซ่อมเขาเนาะ เอาเอาเอาออกถ้าหัวไหนเขาเน่าประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้าเขาเน่าเราก็ เอาเขาออก ไม่ต้องถึงอาทิตย์หรอก สักสองวันสามวันเขาก็เน่า ถ้าไม่ขึ้นพี่หนิงก็จะเปลี่ยนเอาหัวใหม่ใส่ลงไปนะทุกคน โอเค เอาไว้มาดูตอนแตกยอดอีกทีนะทุกคน อ่าไอเดียดีๆจากพี่หนิงเนาะ ถ้าเห็นว่าไอเดียของพี่หนิงมีประโยชน์ก็ ช่วยกันกดไลค์พี่หนิงด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูตอนเขาออกยอดอีกทีนะทุกคน โอเค นี่จ้าทุกคนหลังจากที่พี่หนิงอ่า ปลูกเขา ได้อาทิตย์นึงแล้วเนาะ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะ แต่บางต้นก็ยังยังยังขึ้นมาได้นิดเดียวเนาะ เนี่ยเราก็พอกินแล้วทุกคนก็ก็คือตัดเอาเฉพาะใบ แก่ๆเขาเนาะไปใส่ต้มยำใส่ลาบใส่อะไรอย่างเงี้ยก็พอได้กินนะ ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยต้นหอมพี่หนิงก็เน่าทิ้ง ถ้าซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้เนาะ อันนี้ปลูกแบบเนี้ยก็ค่อยๆได้กินไป <laughs> แต่ถ้าใครมีตะกร้าใบใหญ่กว่านี้เนาะ ตะกร้าสี่เหลี่ยมใบใหญ่กว่านี้ก็สามารถใส่ได้เยอะกว่านี้ เพราะว่าอันนี้พี่หนิงมีตะกร้าใบเล็กไง ก็เลยก็เลยใส่ใบเล็ก ไว้ตะกร้าเดียวเนาะทุกคน ถ้าใส่เยอะพี่หนิงกลัวกินไม่ทันเนาะ ก็ลองทำกันดูนะจ๊ะทุกคน ใครมีพื้นที่น้อยหรืออยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีดินที่จะปลูกเนาะทุกคนทำแบบนี้นะจ๊ะ คุ้มค่าประหยัดเงินเราได้เนาะ ไม่ต้องซื้อมาแช่ตู้ให้เน่าเสียนะทุกคน ก็ซื้อแค่ หอมมาหัวหอมมาแล้วก็มาชำแบบนี้เนาะ เนี่ยไอเดียแบบที่พี่หนิงทำนะจ๊ะ ทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะทุกคน ทำหลายๆตะกร้าก็ได้ แต่เดี๋ยว พี่หนิงก็จะทำเพิ่มเพราะว่าอันนี้จะหมดอายุพี่หนิงถึงจะทำนะทุกคน คือทำไม่ได้ทำรวดเดียว ถ้าทำรวดเดียวมันจะกินไม่ทันนะจ๊ะ ต้องสลับกันทำอะไรอย่างเงี้ย โอเค คลิปนี้พี่หนิงก็ลาทุกคนไปเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย